อืม
แต่แมนยูก็ถือว่าทำได้ดีทุกอย่างแล้ว
ยกเว้น
ยกเว้นลูก
จังหวะเดียวที่พลาดเอาถามพี่จอก่อนเลยตอนเนี้ยในสื่อ
เออ ฟาวเปล่าฟาวเปล่า
เนี่ยคำถาม
ฟาวไหม
คือผมไม่มองว่าฟาวล์
ฟาวเปล่า
ผมมองว่าเนี่ยมันจังหวะหากินของ
อืม
เออ
อาร์เซนอล
อ๋อ
มันเป็นลูกถนัดของเขาอยู่แล้วใช้ลูก
ลูก ลูกสูตร
เตะมุมแล้วก็เอาคนเนี่ย
จ้ะ ไปกดดัน
มากดดันมารบกวนผู้รักษาประตู
อืม
นะครับเขาก็ทำอย่างนี้มาตลอดแมนยูเคยเสียประตูลักษณะนี้กับอาร์เซนอลมาแล้วเมื่อฤดูกาลก่อน
ใช่สองลูกเลยที่เอมิเรต
แล้วก็เสียกับทีมอื่นด้วย
ใช่
แล้วทำไม
ไอ้มันครั้งแรกเลยนะเขาเตะมุมครั้งแรกด้วย
อ่า ใช่
อืมแล้วโดนเลย
แล้วเสียเลยเห็นไหมล่ะ
แล้วทำไมมีบทเรียนมาแล้วอะแล้วทำไมไม่ปรับปรุงแก้ไข
ไม่รู้จักจำ
คือผมมองว่าผู้รักษาประตูอะอ่อนแอน
อืม
อ่อนแอนปวกเปียกเป็นมะเขือเผาเลย ตัวยาวซะเปล่า
ขอหน่อมแนมดีกว่า
ฮะนมแนม
หน่อมแนม
แม่งมะเขือเผาพี่แจ๊กกี้แม่งอ่อนปวกเปียก
พอมะเขือเผาแล้วขนลุกเลย
คือเวลาโดนกองหน้าเขามา โดนคู่แข่งเข้ามาเบียดมาดุนมาดันอย่างเงี้ย
ใช้ค
มึงก็ต้องดุนมึงก็ต้องดันเขาคืนดิ
ำว่ากดดันดีกว่าไหม
ไม่ผมใช้ให้เห็นภาพ
คำว่าดุลเนี่ยนะ
ดุนมาดุนมาดันมาเบียดมากระแทกกระทัน
มาป้วนเปี้ยน
อย่างนั้นน่ะ
จ้ะ
มึงก็ผลักแม่งออกไปดิ
อ่า
กองหลังคนอื่นก็เหมือนกันมึงก็ต้องแบบปกป้องผู้รักษาประตูในกรอบหกหลามันเป็นที่ของผู้รักษาประตูพูดแล้วขึ้น
ไอ้
ลูกแบบเนี้ยร้อยทั้งร้อยนะในมุมคนเล่นบอลอะโกมันต้องชก
เขาอยู่
ใช่ต้องชกไม่ใช่ปัด
โอ
ข้างหน้า
อืม
อืม
คือหมายถึงว่าซาลิบาเนี่ยมันกันเพื่อไม่ให้เข้าไง
จ้ะ
ไม่ให้ประตูเข้า
อืม
เพราะฉะนั้นเหลี่ยมมันเสียเปรียบละมันต่อย
เออ
ยังไงก็ไม่โดนหรอก
เออ
เข้าใจอ่ะ
เข้าใจพี่แจ๊กกี้เหลี่ยมเสียเปรียบอะแต่มึงต้องหาทางดิ้นหาทางมุด
เออ ใช่มัน
อ่า
ออกมาให้ได้อะ
คือจังหวะนั้นมันเสียเปรียบไปแล้วมันก็ยากแล้วแล้วก็
อ่า
อ๋อ
อ่า
ต้องชิงก่อนไงต้องชิงก่อนมันต้องอย่าให้
คือมันต้องแก้ลำก่อนเลยต้องแก้ก่อนเลย
ต้องแก้ก่อนอย่าให้ซาลิบามาบัง
แต่ว่าถ้ายกตัวอย่างแบบนี้มันมีลูกหนึ่งเหมือนกันเนาะครึ่งหลังอ่ะที่มาไตเซลิกพุ่งเข้าไปชนลาย่า
ครับ
ลาย่ามันชกเลย
ก็ได้ไงก็เนี่ยเปรียบเทียบเลย
ต่อยหัวเลย
ต่อยแบบคือมันไม่สนอ่ะ
มันเปรียบเทียบเลย
โดนหัวด้วย
ใช่ใครจะมามันก็หกหลาที่ของฉันน่ะ
แต่อย่างที่พี่แจ๊กกี้อธิบายอ่ะแต่ราย่ามันยังมีพื้นที่ที่สามารถที่จะออก action ได้
ต่อยใช่ใช่
ก็คือเขาหาเหลี่ยมจนเจอว่าเฮ้ย
แต่ไอ้บายินดีเนี่ยมันอ่อนกว่าเปรียบมัน
มันไปเบียดไป
เปรียอะไรเงี้ย
เออมันไปเคลิ้ม
คือมันต้องแบบกระแทกกระทันมันต้องแบบอ้าวมึงเบียดกูหาทางกู
เออ
อันนี้
มืออ่ะ
เอาชาไมเคิลเป็นตัวอย่างชาไมเคิลมัน
อ่า ใช่มันผลักเลย
แล้วกรรมการจะไม่เป่าให้เตะมุมจะต้องมาเคลียร์ก่อนเพราะอย่างเงี้ยมันในนี่ดีกว่า
ถูกต้อง อ่าใช่ อืม
แต่ไม่ทำไง